FC ทุกท่านครับวันนี้แม่น้ำท่าจีนครับนี่ ก็เรือพี่ดวนนะครับพี่ดวนเขา ให้ใช้เรือฟรีครับวันนี้ มาใส่เรือพี่ดวน <laughs> ก็มาก็ เซียนปื๊ดครับ แล้วก็เซียนเจมของเรานี่เองครับเด็กตั้ง เดี๋ยวมารอชมได้เลยครับว่าจะมีผลงานไหมเอ่ย พี่ดวนเอาเรือออกแล้วครับ เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับว่าจะมีอะไรให้ดูบ้าง แม่น้ำท่าจีนวันนี้ ดวนมาแล้วครับ
พี่บูนไปไหนก็ไม่รู้ที่ใกล้แล้ว
นะครับ เดือนนี่ครับ ไส้เดือนครับไส้เดือน ครอบจักรวาลครับ กินได้หลายปลา
เดี๋ยวไล่กอไผ่ก่อนนี่
แต่ส่วนมากก็
เรากอไผ่เนี่ย
เอามาเล่นกดคังครับ มา กินข้าวกันก่อนครับตอนนี้ ไม่มีอะไรมาก เล็กนึ
ไม่ใหญ่แล้ว
ฮะ
ไม่ใหญ่แล้ว
โอ้โห เผือไม่ได้เลย เฮ้ยพอได้โอ้โหตัวแรกของวันครับ กดหม้อปะวะ
กดเหลือง
เฮ้ย ย่อยวะ โอ้โหวันปิบอะครับได้ตัวแล้วครับตัวแรกของวัน โอ้โห พอได้ครับรู้เรื่อง ใหญ่วะ เป็นรูซะมั้ง กดเหลืองครับกดเหลือง เซียนปื๊ดครับ เพราะว่าเซียนปื๊ดรู้อยู่ว่าไอ้หม้ออยู่ตรงไหน วันนั้นไอ้หม้อ3 โลอ่ะ ใครโทรมาพอดีเดี๋ยวนะ โทรศัพท์เซียนเนี่ย เอา ก็ ที่เดิมปะ ที่เดิมไหม
คืออะไร
ที่เดิม
เออ
ได้เรื่องครับ ไอ้มอยกันมั้ง ออกนะ
ออกต่อแล้ว
โอ้โห เอาข้าวครับใหญ่ไหม เฮ้ยยืนให้ดีเดี๋ยวล่วงเรือ เอาละครับโอ้โหได้เรื่องปึ๊ด สวยงามครับ
เหลืองนี่ก็อะไรนี่ก็เขา
กดขังครับโอ้โหสายสวย ได้ความ โอ้โหนาทีครึ่งเองอะไรวะได้ตัวแล้ว <laughs> เอาอีกปะ หรือหมดแล้ว ยังไงก็ได้ตัวแล้วครับวันนี้ สุดยอดมาก พี่ดวนสวัสดีครับ
นะครับ
ขอบคุณมากครับโอ้โห
มาเมื่อไรก็มา
โอ้โห <laughs> มันไม่ค่อยกิน
เนี่ยเดี๋ยวเขาให้ไปดูไส้เดือนที่บ้านเขาเนี่ยเมื่อกี้เขาเพิ่งบอกมาให้เขาไปดูว่าไส้เดือนที่บ้านมีป่ะเขาบอก
อันนี้ดิ
มีวะเดี๋ยวจะไปดู
ก็
มีสอง
ต้องลองมันก็เดี๋ยวมันมี
ขุดมาหมดแล้วไส้เดือนนะ
มันก็กินวันนั้น
ปลามันเล็กมันใช้
โอ้